สวัสดีครับ วันนี้รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสมา ร่วมแสดงความยินดีในวันครบรอบ ห้าสิบ ปีของมหาวิทยาลัยพายัพ ผมผูกพันกับมหาวิทยาลัยพายัพมาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็เห็นความเจริญก้าวหน้า และความยากลำบากทั้งหลายทั้งปวงที่เราผ่านพ้นมาด้วยกัน ห้าสิบ ปีเป็นนิมิตหมายอันดีว่าเรามาถึงครึ่งศตวรรษ ต่อไปนี้พระเจ้าทรงเตรียมอนาคตไว้ให้เรา แม้ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรรออยู่ แต่เชื่อมั่น ในการทรงนำของพระเจ้าในพระสัญญาที่พระเจ้าบอกว่าจะทรงโปรดให้ย่างเท้าของเราทั้งหลายที่ก้าวไปสู่อนาคตมั่นคง ผม วิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะทรงโปรดเมตตานำพาทีม บริหารของมหาวิทยาลัยพายัพ กรรมการสภามหาวิทยาลัย บรรณาคณาจารย์บุคลากรทุกส่วน ที่จะได้รับ ฤทธิเดชมาจากพระเจ้าได้รับพระปัญญา และการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อทุกย่างก้าวของท่านทั้งหลายที่จะก้าวไปสู่อนาคตจะเต็มด้วยความมั่นใจและ พึ่งพาในการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับ